ด้วยวิญญาณใด รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนั้น ตถาคตละได้แล้ว ถอนรากเสียแล้ว ทำให้เป็นดุจตาลยอดด้วน ถึงความไม่มี ไม่มีความเกิดขึ้นต่อไปได้อีก ตถาคตพ้นจากการนับว่ารูป พ้นจากการนับว่าเวทนา พ้นจากการนับว่าสัญญา พ้นจากการนับว่าสังขาร พ้นจากการนับว่าวิญญาณ เป็นเรื่องลึกซึ้ง ประมาณไม่ได้ หยั่งได้ยาก เปรียบเหมือนมหาสมุทร คำว่าเกิดก็ใช้ไม่ได้ คำว่าไม่เกิดก็ใช้ไม่ได้ คำว่าทั้งเกิดทั้งไม่เกิดก็ใช้ไม่ได้ คำว่าเกิดก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ ก็ใช้ไม่ได้ สิ้นสุดพระดำรัส ปริพาชก